ขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ ที่ปรึกษาสพฐลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การประกวดนักร้องนักเรียนค่ะ โครงการเพชรสุพรรณเขตสามของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ดรสุดาสุขอ่ำ ที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม โดยการนำของนายธนกฤษ สิริพิรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม บุคลากรเจ้าหน้าที่ ตลอดจนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ร่วมต้อนรับ ดร.สุดาสุขอ่ำ ที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เนื่องในโอกาสที่ได้ให้เกียรติ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและลดความรุนแรงทุกรูปแบบของนักเรียนในสถานศึกษา ภายในงานได้มีพิธีมอบโล่ ประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติบอร์ดบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ โดยนายธนกฤษ สิริพิรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาและการแก้ปัญหาเด็กของเด็กนักเรียน เพราะเป็นแนวทางในการพัฒนาและสร้างผลผลิตและผลลัพธ์ให้เกิดกับผู้เรียนให้มีความสอดคล้องกับทิศทางในการพัฒนาประเทศในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง
ในโอกาสนี้ ดร.สุดาสุขอ่ำ ได้กล่าวเปิดโครงการและบรรยายพิเศษในหัวข้อ ทิศทางนโยบายและแนวปฏิบัติการลดความรุนแรงในนักเรียน
วันนี้ฉันต้องบอกว่าดีใจที่ได้มาเยือนที่นี่นะคะ แล้วก็เห็นความพร้อมเพรียงของการบริหารจัดการ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานในการสร้างความเข้มแข็งและลดความรุนแรงทุกรูปแบบของนักเรียนในสถานศึกษา
จากนั้นได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและลดความรุนแรงทุกรูปแบบของนักเรียนในสถานศึกษา ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามกับสถานศึกษาในสังกัด และมีการจัดเวทีเสวนาเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องรู้เท่าทันโซเชียลทุเลาความรุนแรง เพิ่มแรงต้านทาน ซึ่งคณะผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย นายธนกฤษสิริพิรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ดรสถิตคุณบุญเรือน นิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอภิรักษ์สืบชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนชัยศรี นายจำรัดธงทอง ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านสะอาด สะอาดวิทยาคาร นางสาวลภัสรดาแสงยอด นักจิตวิทยาบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสกลชัยธงรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม เป็นผู้ดำเนินรายการเสวนาบนเวที ซึ่งมีผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายและเสวนา คือผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม จำนวน สองร้อยสิบห้า คน ณ หอประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม จากนั้น ดร.สุดาสุขอ่ำ ได้เดินเยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการ นำเสนอผลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนบ้านกกตาลดงบัง และโรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ หลังจากเสร็จกิจกรรม ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ดร.สุดาสุขอ่ำ ที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วย นายธนกฤษสิริพิรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม และคณะ ร่วมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านโนนชัยศรี โดยมีประธานกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครูให้การต้อนรับ และมีนายอภิรักษ์สืบชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนชัยศรี กล่าวรายงานผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจว่าการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตลอดไป ขอขอบคุณท่านดรสุดาสุขอ่ำ ที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูงยิ่ง สวัสดีค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองแห่งศิลปินที่มีนักร้องนักแสดงจำนวนมาก
ในส่วนของสุพรรณบุรีที่เป็นเมืองนักร้อง ซึ่งก็มีนักร้องที่เป็นคนสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีมากมาย อาทิสุรพลสมบัติเจริญ ก้านแก้วสุพรรณ สายันสัญญา พุ่มพวงดวงจันทร์ และก็เสรีรุ่งสว่าง ไวยพจน์เพชรสุพรรณ แม่ขวัญจิตศรีประจัน อย่างนี้เป็นต้น เท่าที่นับได้มีมากกว่า เก้าสิบเอ็ด ท่าน
นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จึงประกาศให้เป็นเมืองดนตรีค่ะ และได้เสนอไปยังยูเนสโกให้ประชาคมโลกได้รับรู้ เมืองดนตรี เมืองแห่งความสุข พ่อเมืองจึงชักชวนพี่น้องร้องเพลงรำวงสุพรรณบุรี
มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งงาม อำเภอเมืองเดืองมานานล้อมวงรำกันสุขสันต์น้องปี มามามาโสพีหนุ่มรอคนดีควงสาวมารำศรีประจันบ้านแม่ขวัญจิตก็เข้ามาชิดมาโค้งรำตามดอนเจดีมีแต่คนงามสามชุกก็รำสวยงามดูดีสามชุกก็รำสวยงามดูดี มามารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งราม
สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม งานประชาสัมพันธ์ก็แต่งเพลงให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตและบุคลากรร้องเพลงให้กำลังใจคุณครูค่ะ
ใครจะมองดูครูอย่างไร ลำบากแค่ไหนหรือด้อยเพียงใดไม่เคยกังวล
เป็นครูนานมาลูกศิษย์ลูกหามีเต็มตำบลแสนสุขยิ่งล้นเสียงคนเขาเรียกครู
พอตะวันเริ่มโผล่ขอบฟ้า ไม่อยู่ชักช้าเพราะนักเรียนมาต้องการความรู้ ไปโรงเรียนกันไม่เปลี่ยนแปรผันทำหน้าที่ครู ถ่ายทอดความรู้ คิดจะให้เด็กได้ดี
หัวใจคุณครูสุพรรณเขตสามทุกคู่ ดูเถอะนาน้องพี่ ใหญ่ยิ่ง สุดแรงป่านนี้ เพราะรักศิษย์นี้เหมือนลูกตน ใครจะเอ่ยว่าจีอย่างไร ว่าเขตสามไรซึ่งความเจริญและมองเมินไป ความจริงงานครูมันน่าจะรู้กันโดยทั่วไป งานใหญ่ยิ่งสาย เหนืออื่นใดคือสร้าง
ในส่วนของนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ก็จัดเวทีให้มีการประกวดร้องเพลงค่ะ
ด้วยนโยบายของท่านเลขาธิการกวทท่านดร.อำพรพินสา สพฐวิถีใหม่วิถีคุณภาพต้องการให้ทุกเขตพื้นที่ได้หาเวทีเพื่อให้นักเรียนได้มีที่แสดงความรู้ความสามารถ ซึ่งทางเขตพื้นที่ ได้เห็นว่ากิจกรรมหนึ่งที่สอดคล้องกับเมืองนักร้องของสุพรรณบุรีก็คือการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งให้สมกับสุพรรณบุรีเป็นเมืองนักร้องโดยได้มีการจัดประกวดแข่งขันนักร้องนักเรียนโครงการเพชรสุพรรณเขตสามตัดสินในวันนี้ก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมที่จะต่อยอดให้กับนักร้องนักเรียนที่เข้าแข่งขัน ในโครงการนี้ การเริ่มต้น ในถนนสายลูกทุ่ง ของนักร้องนักเรียน
จากวิทยาของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามครับน้องแอร์ครับโดยท่านดรสุดาสุขอ่ำครับที่ปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษและผู้ด้อยโอกาสสพฐได้เดินทางมาร่วมงานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ค่ะ
และลดความรุนแรงทุกรูปแบบของนักเรียนในสถานศึกษาครับและลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้การดำเนินงานนั้นนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะและจาก วี ที อาร์ ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามค่ะพี่มีน
ครับ
กับโครงการการประกวดนักร้องนักเรียนโครงการเพชรสุพรรณเขตสามค่ะ
ครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเมืองสุพรรณนะครับเป็นเมืองของนักร้องครับซึ่งมีนักร้องลูกทุ่งนะครับศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ ค่ะและการจัดกิจกรรมนักร้องนักเรียนในครั้งนี้นะคะก็เพื่อสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนค่ะที่มีความสามารถค่ะพี่มีน
ครับ
ได้มาแข่งขันการประกวดร้องเพลงกันในเวทีนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ